วันนี้มานอกจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราไม่ฟังคำพูดเราฟังการหายใจ ไหนขาดจริงเหรอ ขาดจริงป่ะ
จริงเหรอ
ไหนเอ้ย
แขกรับเชิญเราเต็มที่มาก นอกจากจะมาเป็นพิธีกรแล้ววันนี้ก็ยังได้รับเกียรติแดนเซอร์จากซาร่าค่ะขอเสียงปรบมือให้กับซาร่าดังๆเลย
ซานี่ก็ซานี่เหอะมาเจอซาร่า
เออ
เหนื่อยไหม
ไม่แต่ไม่มีแต่คนยอมแพ้คุณแล้วเพราะเขารู้ว่าคุณต้องไปสู้ชีวิตที่ต่างประเทศ
เย้
อ๋อ
แสดงความยินดีด้วย
คุณต้องไปแข่งกับใครคุณต้องไปคุณต้องไปอะไรบ้าง
อย่าเพิ่งบอกไป
ทำไมอ่ะ
เป็นความลับของราชการ
เหรอ
เย้
ไม่ทันแล้ว เพราะว่าเราจะดังมาก ในอนาคตทุกคนจะรู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณจะเล่ายาวปะเล่าเล่ายาวปะ
ฮะ เล่ายาว ในสมัยก่อน
โอ้ย
จะปลูกพืชเรายังต้องเตรียมดิน
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
ทุ่งนาแสนกว้างใหญ่
โอ้ยยาวไป
กำลังจะก่อตั้งเมืองแล้วนะ
อ๋อแบบ
ยานพาหนะคู่กายของพวก
พอแล้วเอาเน็ตๆเลยเน็ตๆเอาเน็ตๆตรงเรื่องเรื่องมัน
ฮะ
จะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ติดตามตอนต่อไปดีกว่านะคะเพราะยังไงในอนาคตซาต้องดังมากแน่ๆเลย
Yeah.
คือคุณมั่นใจเหรอ
นี่พวกคุณโชคดีนะคะ ไม่ขอบคุณค่ะ
ฮะ ให้ใครคะ ให้ให้ซาไหน
ขอบคุณค่ะ
ซาเล้งเถอะ เออ คุ้มค่า เออ โอ้โห
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
มาแบบไม่ต้องแกะแม็กเลย
ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตประสบความสำเร็จในการงานและความรักด้วยเถิด
สา
สาธุ
คือคุณจะดังมาก
ถูกต้องนี่พวกคุณโชคดีนะได้มาขึ้นเวทีเดียวกับดิฉันเนี่ย
มั่นใจสูง
อีกหน่อยนะคุณรู้จักนิชคุณปะ
เออเออทำไมรู้จักรู้จัก
น่านะคุณ
ดังดัง
เดินไปไหนกิดการกิดการแตะต้องตัวไม่ได้
อ่าอ่า อ่าเหมือนจะคุณจะเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องคุณจะแตะต้องตัวได้ได้แต่มองด้วยสายตา
โอ้
ดิฉันก็จะมองคุณอย่างนี้
พนักงานมาไล่เลย